สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอาจารย์โต๊ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่อง WeLovePlants นะครับสำหรับท่านที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทาง Facebook Page นะครับ แล้วก็ส่วน Instagram เนี่ยเราจะใช้ชื่อว่า phing_plants นะครับ คือเป็นชื่อภรรยาผม phing_ ขีดล่างนะครับ plants plants นะครับ phing_plants แล้วก็มี TikTok ด้วย ตอนนี้ก็มี TikTok นะครับ ก็คือมี at sign นำหน้าแล้วครับ แล้วก็ phing_plants เหมือนกันนะครับอ่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะ จากช่วงหลายเดือนก่อนที่ผ่านมาเราเคยมีซื้อไม้เนื้อเยื่อนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวก้ามกุ้งด่างนะครับ ดูว่าไม้เนื้อเยื่อที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วครับ แล้วก็มันจะมีพินนาคด่างนะครับด้วยนะนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ซื้อไปหลายขวดเหมือนกันนะครับ เป็นมีทั้งขวดมีทั้งแบบถุงที่ก็แช่วุ้นมานะครับ ก็คือซื้อจากแลบแถวแถวบ้านนะครับแลบที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ไปเลือกซื้อที่แลบเลย เราไปเลือกเลยเขาให้เราเลือกเลยมีเป็นกระจาดเลย ผมก็เลือกมาที่มันเป็นทั้งด่างทั้ง half นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้หลายเดือนผ่านไปแล้วบางต้นก็ 6 เดือน บางต้นก็ 8-9 เดือนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันว่าน้องๆเป็นยังไงกันบ้าง ตามไปดูกันเลยดีกว่า ทางนี้ <coughs> เดี๋ยวพาดูทางนี้ก่อนละกัน ทางนี้ดูง่ายๆเพราะทางนี้อยู่หน้าบ้าน อันนี้คือจะเป็น ต้นที่เราเลี้ยงมาจากไม้เนื้อเยื่อเลยนะเขาเรียกต้นอะไรนะผิง Strawberry Shake ใช่ไหม อ๋อ Pink Princess Philodendron Pink Princess นะครับก็คืออันนี้คือจะเป็นกลุ่มที่เลี้ยงมาจากไม้เนื้อเยื่อเลย ที่ทางคุณผิงเนี่ยเขาก็ ให้ผมไปซื้อไม้เนื้อเยื่อมาที่เป็นถุงๆนะครับ แล้วก็เอามาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยดูนะ มันจะมาในถุงวุ้นนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้อันนี้ไปลองย้อนกลับไปดูได้นะเมื่อ 10 เดือนก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยความโตของเขาก็จะประมาณนี้แหละ กระถางอันนี้น่าจะ 5 นิ้วนะครับ ต้นเนี่ยสูงประมาณสัก อันนี้ความสูงจากตรงนี้ประมาณสัก 20 เซนได้ 15-20 เซนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัวใบนะครับ ก็มีหลายต้นเลยเนี่ยนะฮะ เนี่ยอันนี้คือไม้เนื้อเยื่อทั้งนั้นเลย ที่เลี้ยงมาเนี่ยน่าจะมี ไม่ต่ำกว่า 20 ต้น นะฮะเนี่ยมีมาเรื่อยเลย นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นของโซน Pink Princess นะครับที่เลี้ยงมาจากไม้เนื้อเยื่อ อ่ะมาอีกตระกูลหนึ่งที่เราเลี้ยงจากไม้เนื้อเยื่อนะ อันนี้ให้ดูหน้าบ้านแล้วกัน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะอยู่หลังบ้านอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวก้ามกุ้งด่าง นี่ อันนี้คือเป็นไม้เนื้อเยื่อ อันนี้น่าจะกระถางประมาณ4 นิ้ว นะครับก้ามกุ้งด่าง แต่เชื่อไหมเขียวหมดเลย เขียวหมดเลย อันนี้คือเราเลือกเนี่ย คือผมก็พยายามเลือกตามที่ภรรยาบอก แล้วก็ เลือกเองด้วยก็มีนะครับ คือต้นที่ภรรยาบอกภรรยาบอกว่าอย่าพยายามเลือกที่มันด่างมาก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตาย นะครับ เราก็ เลือกมาเนี่ย นะครับก็ให้ติดด่างให้น้อยหน่อยเชื่อไหมเนี่ยออกมาเนี่ย เขียวปื๋อเลย เขียวหมดเลยนะฮะเนี่ยเขียวหมดเลยนะครับส่วนต้นที่มันติดด่างมาหรือด่างฮาร์ปมาที่ผมแอบเลือกมาเนี่ย ตาย ไม่รอดนะฮะตายไม่รอดนะก็เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างต้นนี้แล้วกัน ต้นนี้ก็จะใหญ่หน่อยเอารากไปติดตอนนั้นอีกนะนี่ก็จะประมาณใบขนาดเนี้ยนะครับอันนี้คือ9เดือนละ9เดือนเข้าเดือนที่10นี่ก็เลยมาอัปเดตให้ดูเดี๋ยวมีอีกดงหนึ่งหลังบ้าน เดินผ่านมาแวะมาเจออันนี้พอดีก็อันนี้ก่อนละกันอันนี้ก็คือจะเป็นใน พวกพินนาคนะครับพินนาค นะครับ เดี๋ยวซูมให้อ่ะนี่พินนาคนี่ก็จะโตไวหน่อย นะครับ อันนี้ก็คือ ตอนซื้อไม้เนื้อเยื่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าด่างนะด่างแต่ว่าพอมาเลี้ยงเนี่ย เขียวหมด เขียวหมด ไม่มีแนวโน้มเลย ว่าจะด่าง นะมีหลายต้นมีหลายต้นเดี๋ยวนะ มีหลายต้น อ่ะนี่ เนี่ยเขียวปื๋อเลย นะเขียวปื๋อเลย แล้วก็ มีต้นที่อยู่หน้าบ้านก็มี เนี่ยเขียวปื๋อเลยอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ เขียวอย่างเดียวเลย แต่พีน่านี่คือจะโตไวโตไวมาก นะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงก็ ให้มันอยู่ในแดดด้วยแหละ ในแดด นะครับ พวกนั้นก็จะโตไวหน่อย เดี๋ยวพาไปดูกุ้ง อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวกุ้งนะครับเหมือนทางหน้าบ้านนะก็คืออันนี้ก็อยู่ในกระถาง4 นิ้วแล้วก็อันนี้ที่เลี้ยงมาเขียวทั้งนั้นเลยนะเขียวทั้งนั้นเลย นะมีเพียบเลย นะมีเพียบเลย ก็จะเอามาซุกๆไว้ ซุกๆไว้ใต้นี้ ไปไหนหมดแล้ววะ เอา สงสัยภรรยาเอาไปไหนนั้น หาก่อน เดินหาก่อน อยู่หลายที่ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอะ ก็เนี่ยเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะ นี่ ก็ประมาณนี้ นะฮะ นี่ก็คือไม้เนื้อเยื่อ9 เดือน กับ10 เดือน ไม่มีด่างเลย เพราะตัวที่ด่างมาจากสมัยที่เป็นเนื้อเยื่อคือ ตายหมด นะไม่รอดนะครับ สรุปว่าจากประสบการณ์ในการทำไม้มานะครับสำหรับมือใหม่แล้วกันนะอย่างพวกเราเนี่ยนะก็คือในส่วนของตัวไม้เนี่ยที่เราเลี้ยงเนื้อเยื่อมาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่รอดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเขียวไม้เขียวอ่ะอย่างเนี้ยเช่น พินนาคด่างเนี่ย พินนาคเนี่ยคือมันจะไม่ได้ออกลายด่างเลยนะ เนี่ยคือมันจะเป็นแบบ ปื้นๆเป็นแถบๆแบบเนี้ยซึ่งเขาไม่ได้เรียกว่าด่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปง่ายๆเลยว่าถามว่าในการซื้อไม้เนื้อเยื่อมาเนี่ยเลี้ยงแล้วดีไหมคุ้มไหม ถ้าสำหรับเราในฐานะมือใหม่นะปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่า ไม่คุ้มนะครับมันใช้เวลานานมากนะครับแล้วก็มันกว่าจะโตเนี่ยมันช้ามาก นะฮะคือถ้าตอนนี้เนี่ยเราจะยอม คอยแล้วก็เก็บเงินอีกสักก้อนหนึ่งเนี่ยเอาไปซื้อต้นมาดีกว่า มายกยอดมาวางข้ออะไรก็ มันจะได้ผลิตผลที่มันเร็วกว่านะไม่ต้องมานั่งลุ้นให้เสียเวลานะครับส่วนไม้ที่มันด่างมาจากในถุงเลยเนี่ย ที่เราเคยอนุบาลกันมาเนี่ยก็อย่างที่บอกเขียวรอดนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ด่างเนี่ยยุบในถุงก็มียุบขนาดที่มันยังเป็นวุ้นอยู่ก็มีหรือเอาออกมาอนุบาลข้างนอกเนี่ยแล้วมันไม่รอดก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็คืออยากจะมาอัปเดตนะตามที่ บางท่านเนี่ย แจ้งมานะครับในคอมเมนต์ว่าลองอัปเดตให้ดูหน่อยซิ เป็นยังไงกันแล้วบ้างนะครับก็คือ เราอันนี้เราก็ลองมาอัปเดตให้ดูนะครับเพื่อที่จะประกอบการพิจารณาตัดสินใจว่า ไม้ควรจะเลี้ยงแบบเนื้อเยื่อดีหรือซื้อเป็นต้นดีในฐานะของพวกเราที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงไม้ด่างพวกนี้คือเราสรุปได้เลยว่าเรายอมเก็บเงินและซื้อต้นดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์โตช่อง WeLovePlants แล้วก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะรักษาสุขภาพช่วงปีใหม่นี้ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ Stay safe นะครับแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับ
รักษาสุขภาพนะคะ
ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เผื่อมีอะไรนะคะโทรมาติดต่อคนนี้ได้นะคะ
<laughs>